بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والحمد لله วันนี้นี่อยากจะ มาอธิบายต่อ มาอ่านตัวอย่างต่อจาก เมื่อตอนที่ผ่านมาในเรื่อง ของ ลักษณะ การเขียนสระ ตันวีนและก็นูนสุกูลใน กุรอานรอซัมอุสมานี พี่น้อง คง ยังจำได้ที่ผมอธิบายเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็คือ ในรอซัมอุสมานีในอัลกุรอานรอซัมอุสมานีนูนสุกูลมีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือเขียนเครื่องหมายสุกูล ถ้าเขียนเครื่องหมายสุกูลบนตัวนูนสุกูลแสดงว่าเป็นฮุกุมอิซฮาร์ แบบที่สองก็คือนูนสุกูลที่ไม่เขียนเครื่องหมายสุกูล ไม่เขียนเครื่องหมายสุกูลนั้น เขาจะเขียนเมื่อ นูนสุกูลตัวนั้นตามหลังด้วย อักษรของอิกฟา อักษรของอิดกอม แล้วก็อักษรของอิกลาบ นะ ก็คือ ถ้าหากว่าเป็นฮุกุม อิดกอมอิคฟาแล้วก็อิกลาบแล้วก็ นูนสุกูลจะไม่เขียนเครื่องหมายสุกูล ตันวีนก็มีสองแบบฟัตฮะตัยน์กัสรอตัยน์ ถ้าขีดเท่ากัน ฟัตฮะตัยน์ บาเรสอง คู่ข้างบนหรือกัสรอตัยคือสระคู่สระซ้อนที่เขียนข้างล่างนั้นด้านล่างนั้น ถ้าเขียนเท่ากันก็เป็น ฮุกุมอิซฮาร์ถ้าเขียนเยื้องๆกันไม่เท่ากันเส้นบนกับเส้นล่างไม่เท่ากันก็เป็นฮุกุม อิดกอมอิคฟาแล้วก็อิกลาบ สุดท้ายก็เป็น ดัมมะตัยน์ดัมมะตัยน์ถ้า เขียน เรียกง่ายๆก็คือเลข69คือหัวคนละทิศกัน อันนั้นฮุกุมอิซฮาร์ <coughs> นะ เนี่ยคือดัมมะไตที่เป็นฮุกุมอิซฮาร์ อีกแบบหนึ่งก็คือดัมมะไตที่เป็นฮุกุม อิดกอมอิคฟาแล้วก็อิกลาบสามฮุกุมก็คือเขาจะเขียนอย่างนี้ จะเขียนไม่เท่ากัน เราเรียกดัมมะไตตัวบนว่าเลข69ดัมมะไตที่มีหัวด้านเดียวกันนั้น เราเรียกง่ายๆว่าเลข99 ก็จะ มาอ่านอธิบาย อีก สักตอนหนึ่งในเรื่องนี้ เอามาดู ตัวอย่าง อันนี้ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمكث غير بعيد فمكث غير بعيد เนี่ยอ่านไปแล้วก็จะอธิบายไปเนี่ย ให้พวกเราสังเกตดูกัสรตัยเพราะว่าขีดข้างล่าง สระซ้อนอยู่ข้างล่างเขาเรียกว่ากัสรตัยขีดบนขีดล่างไม่เท่ากันไม่เท่ากันเป๊ะมันเยื้องๆกันแสดงว่า เป็นฮุกกลมสามฮุกกลมนี้ ฮุกกลมอะไรเราก็ต้องดูตัว อักษรที่ตามหลัง อักษรตามหลังคือฟ้าแสดงว่าฮุกกลมอิคฟา อ่านหน่วงเสียง فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين وجئتك من หน่วงเสียง นูนสุกูลไม่เขียนเครื่องหมายสุกูลด้านบน มีซีนตามหลังแสดงว่าเป็นฮุกุมอิคฟา อ่านหน่วงเสียงวะญิตุกะมิงซะบะอิม ซะบะอิมมีฮัมซะห์นะ มองเห็นไหมฮัมซะห์มีฮัมซะห์อยู่แล้วก็ใต้ฮัมซะห์มีตัวมีมเล็กๆหางห้อยลงถ้ามี มีมเล็กๆหางห้อยลงอยู่บนหรืออยู่ล่างแสดงว่า หลังจากนั้นจะเป็นตัวบา จะเป็นตัวบาเนี่ยตัวบาหลังจาก มีหางห้อยลงจะเป็นตัวบา อันนี้คือในรอซัมอุสมานีเขาจะเขียน จริงๆแล้วตรงนี้คือกัสรอตัยนเขาจะเขียนกัสรออย่างเดียวแล้วก็เขียนมีมหางห้อยลง เจอกับบะก็เป็นฮุกุมอิกลาบอ่านหน่วงเสียงวะจิตุกะมิง วะจิตุกะมินซะบะอิม บินะบะอี ยะกีน มาดูกัสรตัยตัวนี้ กัสรตัยตัวนี้ ขีดไม่เท่ากันแล้วก็ไม่มีมีมหางห้อยลงเพราะว่าสิ่งที่ตามหลังไม่ใช่ตัวบา สิ่งที่ตามหลังคือตัวยาเป็นฮุรุฟของอิดกอม ถ้าเป็นอิดกอมก็จะเขียนกัสรตัยฟัตฮะตัยไม่เท่ากัน อิดกอมนี่คืออ่านหน่วงเสียงควบเสียงแล้วก็หน่วง บีนาบะอี ยะกีน บีนาบะอี ยะกีน ต่อไปตัวอย่างต่อไป <coughs> สวาอุ มิงกุม มัน สวาอุ มิงกุม มัน เนี่ยดัมมะตัยเขียนหัวอยู่ทิศทางเดียวกัน เหมือนเลข99นะฮุกมอะไรตามหลังด้วยมีมก็แสดงว่าเป็นอิดกอม อิดกอมหน่วงเสียง สวาอุม หน่วงเสียงอุม หน่วงเสียง มิง นี่ก็หน่วงเสียงเพราะว่านูนไม่มีเครื่องหมายสุกูล แล้วก็ตามหลังด้วยกาฟเป็นฮุกุมอิคฟา มิงกุม มีมสุกูลก็เช่นเดียวกัน นะเช่นเดียวกันคือถ้าไม่เขียนเครื่องหมายสุกูลแล้วแสดงว่าตามหลังด้วยมีมหรือไม่ก็ตามหลังด้วยบะสองตัวเท่านั้นแหละ แล้วก็หน่วงเสียง มิงกุม มัน ดู สังเกตเลยเปรียบเทียบกันเลยนูนสุกูลตัวนี้ มีเครื่องหมายสุกูลเนี่ย มีเครื่องหมายสุกูล แต่นูนสุกูลก่อนหน้านั้นไม่มีเครื่องหมายสุกูล เพราะว่าฮุกมอิคฟาพอตรงนี้เขียนคือมีฮุกมอย่างเดียวเลยฮุกมเดียวเท่านั้นที่เขียนก็คือฮุกม อิซฮาร์ไม่หน่วงเสียงมีอาลิฟตามหลังก็อาลิฟเป็นฮุรุฟของอิซฮาร์ ไม่หน่วงเสียงมันอัสรรัลกอละมัน อ่านชัดเจนอิซฮาร์แปลว่าอ่านชัดเจนเสียงนูนชัดเจนเลยมัน อย่าออกเป็นมัล มัน สวาอุมมิงกุม มันอัสรรัลกอละวะมันญะฮะรบิฮิ วะมัน เนี่ยตรงนี้ก็เปรียบเทียบได้เหมือนกัน นูนสุกูลเหมือนกันไม่เขียนเครื่องหมายสุกูลตามหลังด้วยจีมเป็นฮุกุมอิคฟาหน่วงเสียงว่ามันจาฮารบิฮิว่ามันฮุวะ ว่ามันฮุวะ ว่ามันฮุวะชัดเจน มีฮะตามหลังนูนก็เขียนเครื่องหมายสุกูล อ่านนูนชัดเจนก็คือฮุกุมอิซฮาร์ว่ามันฮุวะมุสตัคฟิม เนี่ย มีมีมหางห้อยลงแสดงว่าตามหลังด้วยบะฮุกุมอิกลาบหน่วงเสียงว่ามันฮุวะมุสตัคฟิม บิลไลลิ วะซาริบุม บินนะฮาร์ วะซาริบุม เนี่ย ดัมมะไตจะเขียนดัมมะตัวเดียวแล้วก็มีมีมหางห้อยลงเมื่อตามหลังด้วยบะฮุกุมอิกลาบฮุกุมอิกลาบนะมีบะตามหลังฮุกุมอิกลาบ ก่อนหน้านั้นเป็นกัสรอตายเขียนกัสรอมีมีมหางห้อยลงฮุกุมอิกลาบตามหลังด้วยบะ พอวาซาริบุม ฮุกุมอิกลาบเขียนดอมมะอย่างเดียวมีมีมหางห้อยลงแล้วก็ตามหลังด้วยบะอิกลาบหน่วงเสียง สวาอุมมินกุมมันอัสรลกอลวะมันจฮรบิฮิวะมันฮุวะมุสตัคฟิม บิลไลลิวะซาริบุมบินนะฮาร์ นูนซับดูเนี่ยหน่วงเสียงเยอะๆจะมีอยู่ในเล่ม4รู้สึกว่าอินชาอัลลอฮ์ อีกตัวอย่างหนึ่งนะ วะอาจิบูอัน นูนสุกูลไม่เขียนเครื่องหมายสุกูลหน่วงเสียงฮุกุมตรงนี้คืออิกฟาวะอาจิบูอันจาอะฮุม มุ ฮุกุมอิคฟาเนี่ยตัวไซตามหลังนูนสุกูลไม่เขียนเครื่องหมายสุกูล มุซิรุมมินฮุมมินฮุมตัวฮะ เป็นฮุกุมอิซฮาร์นูนสุกูลเนี่ยเขียนเครื่องหมายสุกูลไม่หน่วงเสียงมินฮุม วะอาจิบูอันจาอะฮุมมุซิรุมมินฮุม وقال الكافرون هذا ساهر กัซซาบ ดัมมะไตเนี่ย หัวอยู่ เป็นเลข99เขียนทั้งสองตัวเพราะว่าฮุกุมมีกราฟตามหลังฮุกุมอิคฟาหน่วงเสียง ถ้าหากว่าตัวมีบะตามหลังเนี่ยเขาจะเขียนดัมมะอย่างเดียวแล้วก็เขียนมีมหางห้อยลง ตรงนี้ฮุกุมอิคฟาหน่วงเสียง وقال الكافرون هذا ساهر كذاب นะ 2-3 อายะห์ที่เป็นตัวอย่าง ก็พอเป็นแนวให้กับพวกเรา เวลาอ่านกุรอานก็สังเกตได้ นะ สังเกตได้ แล้วก็ เราแค่จำ ว่าลักษณะการเขียนสระ ก็บ่งบอกก็บอกให้เรารู้แล้วว่าคือฮุกุม อะไร อ่านยังไงอินชาอัลลอฮ์บิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ